ไม่กิน ไม่กิน มาให้แม่มา ให้แม่มา โอ้ยเก่งจังเลย มาให้แม่มา ให้แม่มา เอามาให้แม่ เอาแล้วจะเข้าไปทำไม มาให้แม่ มาให้แม่ แม่ขอเร็ว แม่ขอ ขอ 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 แม่ตีมือทำไมล่ะ ขอ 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 มาเอากระดาษมา เออ เอามา เอามาแม่เอาไปทิ้งมา มาแม่เอาไปทิ้งมา ขอหน่อย ขอหน่อย <laughs> หายแล้ว หายแล้ว หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วเนี่ย <coughs> มาตีแม่ทำไมบัดนี้
Can birds, the alligators, the alligator, red. The lion make blue. Tiger. What animals makes this sound? Alligator. The blue. Find the lion. The alligator makes this sound.
เป็นไรอะลูก